สวัสดีครับจากเพจอยากเป็นช่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำ เก้าอี้จากถังสองร้อยลิตรนะครับ
มาเจอของดีเข้าแล้ว เดี๋ยวไปทำเก้าอี้แล้วกันนะ ผมจะเอานี้ไปทำเก้าอี้ นี่ วันนี้เรา ถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนี่ยที่ผ่าแล้วเนี่ยได้มาสี่อัน ว่าจะไปทำเก้าอี้นะทำเก้าอี้แบบไหน ไปครับทุกคน
กลับมาถึงบ้านเอาของลงจากรถเรียบร้อยมาเจอเก้าอี้ตัวเองเนี่ยเลยมีไอเดียว่าจะเอาทำเป็นขาล้อเลื่อนของเก้าอี้ถังสองร้อยลิตรนะครับนี่แต่ล้อมันพังแบบนี้ผมก็ต้องไปซื้อล้อใหม่ นี่ครับออกไปซื้อล้อที่ ดี ไอ วาย นะครับ ก็ไปซื้อมาเลยคู่หนึ่งแค่สามสิบเก้าบาทนะแต่มันอาจจะใช้แค่ตัวเดียวผมต้องมาดูว่ามันจะ เสียกี่ล้อนะครับแล้วก่อนอื่นมาตัดเอาไอ้ตัว เก้าอี้เดิมออกก่อนเราจะเอาเฉพาะขานะครับเราก็ตัดโครงเหล็กมันออกเนี่ยฮะค่อยๆเอาหินเจียตัดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับตัดจนกว่ามันจะแยกออกจากกันนะครับเนี่ยมันเริ่มเป็นสนิมแล้วเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้ผมจำถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมาประมาณสักสิบปีแล้วนะ พอดีมันอยู่ข้างบ้านนี่ฮะโชคดีของผมนะครับ นี่ พอได้ล้อมา ก็เอาล้อมาใส่ประกอบแบบนี้เลยตอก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 ค่อยๆตอกนะครับตอกแรงไม่ได้เป็นพลาสติกเดี๋ยวแตกนี่ครับเราก็จะได้แบบนี้มานะครับแล้วก็เอาถังลองเอาเทิร์นดูแล้วก็หาระยะมันครับว่าเราจะเอาไว้ระยะไหนเวลานั่งแล้วมันไม่กระโดกกระเดกนะครับก็ปรับไปเรื่อยๆเนี่ยฮะลองนั่งดูเลยครับ นี่ครับ พอลองนั่งดูแล้วอ้าวได้ระยะแล้ว นะเราเอาดินสอขีดทำ mark ไว้นะครับพอ mark เสร็จเรียบร้อยเราก็เชื่อมเลยไล่เชื่อมไล่แต้มก่อนไล่เชื่อมแต่ผมเชื่อมแม่งเลยครับผมไม่รอแล้วผมไม่แต้มแล้วเชื่อมเลยครับเพราะว่ามันมี mark อยู่แล้วนะครับผมเชื่อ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 มเลยก็เชื่อมไปเรื่อยๆแบบนี้นี่ฮะเชื่อมเสร็จปั๊บด้านบนผมเอาสกรูยิงอีกทีโอ้โหสกรูชุดนี้ก็ยิงไปก็ปลายหักปลายหักนะครับใช้ไม่ค่อยได้ใช้ได้ครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งอ่าเนี่ยครับแล้วก็ยิงไปสี่ตัวพออยู่ปรึกครับทุกคน นี่ครับผมก็ยิงไปแบบนี้ครับสี่ตัวกว่าจะยิงได้สี่ตัวนี่ใช้ไปแปดตัวนะเสียไปสี่แล้วก็มาขัดทำความสะอาดครับใช้หินเจียใบปัดเนี่ยละปัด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 โอ้โหตรงนี้ต้องใส่หน้ากากหน่อยนะผมไม่ได้ใส่นะนี่ครับแล้วมาก็มาล้างครับปัดเสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาดเพราะว่าขาเนี่ยผมจะไม่ได้ทาสีจะไม่พ่นสีนะครับจะทำสีเฉพาะไอ้ตัวเนี่ยตัวที่เป็นเหล็กเป็นถังนะครับก็เอามาขัดนะครับขัดสนิมขัดสีขัด อ่าให้มันออกแล้วพอเสร็จปั๊บผมจะไม่ได้พ่นนะครับผมจะเอาสีน้ำมันเนี่ยทาเลยนะครับเป็นสีน้ำมันเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีสองระบบนะครับอ่า ทู in วัน มีกันสนิมในตัวผมก็เอาทาไปเลยครับ ทาจากด้านล่างก่อนแบบนี้ครับแล้วทาเหล็กทาอะไรไปด้วยเลยนะครับแต่ขาผมจะเอาไว้นะครับขาเป็นพลาสติกผมจะไม่ได้ทาแล้วก็มาทาด้านบนกันต่อเลยครับนี่ครับแบบนี้ครับทาไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะทาสักรอบเดียวก็พอนะครับรอบเดียวก็พอ นี่ครับ แต่ด้านนี้ต้องทาสองรอบครับเพราะว่ารอบเดียวมันไม่มิดเห็นไหม อ่าผมก็จะมาเก็บรอบสอง นี่ครับพอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไอ้สีเนี่ยฮะสีเทาๆบนบอลเนี่ยมาทาอีกทีนึงนะครับให้มันเป็นแบบ ลวดลายนิดนึงนะให้มันเป็นลายคล้ายๆลายเหล็กถลอกอ่าออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ ใครไม่เคยทำลองเอาไปหัดทำกันดูนะครับนี่ฮะได้มาประมาณนี้ครับจะเป็นสีดำๆบอลๆแบบนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่บอกเลยครับ และจากนั้นก็เอาเบาะเนี่ยที่ผมมีไว้ทำไว้นานมากแล้วเบาะอันนี้ทำไว้ประมาณแปดปีเมื่อสมัยก่อนผมทำ เอ่อผมทำเฟอร์นิเจอร์ถังขายนะครับ มันเหลืออยู่ผมก็เลยอ่าได้เลิกได้ยามแล้วเอาออกมาขัดนะครับทำเป็นที่รองเลยนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องไปทำเองอีกที นะครับโชคดีที่ยังมีนะครับเอามาเก็บผสมผสานกันจนได้เป็นโซฟาเก้าอี้หนึ่งตัวเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะสวยแค่ไหนก็มาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ล้างมันมาแปดปีแล้วอ่ะ พอสีแห้งปั๊บเราก็เอากระดูกงูครับมาติดขอบหน่อยเพราะว่ามันคมนะครับ กันมันบาดนะครับอ่าพอติดปั๊บเราก็ตัดให้มันพอดี นี่ฮะ พอดีปั๊บก็ตอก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 หน่อยมันไม่ได้เข้ายากนะครับใช้มือตอกก็ได้นี่ฮะพอเสร็จปั๊บ โอ้โหหมุนโชว์ไปทีล่วงเปื้อนสีไปซะงั้นเบาะ ต้องไปเช็ดทำความสะอาดอีกทีอ่ะเลื่อนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดทุกคนครับนี่ฮะใช้งานได้ดีครับ ใครอยากเอาไปเป็นไอเดียเอาไปทำงาน เอาไปทำตามนี่ฮะเอาไปใช้งานได้เชิญครับไม่ว่ากันไม่หวงวิธีครับทำง่ายๆนะครับดูครับนี่ กริบเลยนะครับเลื่อนได้ล้อเลื่อนได้อันเก่าเลื่อนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของผมเป็นที่เพ้นสีเป็นที่ เอ่อเอาไว้เขียนแบบเขียนอะไรก็แล้วแต่นี่ครับเสร็จแล้วออกมารูปร่างแบบนี้โคตรสวยเลยดำเขียวทุกคน นี่ฮะใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจอยากเป็นช่างด้วยนะครับสำหรับคลิปถัดไปผมจะทำเป็นอะไรหรือประดิษฐ์อะไรคอยติดตามกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ